ซื้ออะไรที่มันสดชื่นสดชื่นมากินเลยนะ
ไอ้ดอกนี้มันเป็นสีเหลืองแต่ถ้าฉันเอาดอกนี้ไปต้มแล้วก็เติมน้ำตาลนิดหน่อยมันก็จะกลายเป็นน้ำเก็กฮวยยังไงล่ะ
เฮ้ยร้อนเหลือเกินเว้ยวันนี้เว้ยลูกดอ
มีอะไรเหรอครับ
ไปหาอะไรมาแก้ร้อนให้พ่อหน่อยดิ
อ๋อได้ครับพ่อ มาแล้วครับพ่อ นี่ครับพ่อ เป็นไงพ่อเย็นขึ้นไหม
ก็พอได้เว้ย เฮ้ย บอกให้หาอะไรมาแก้ร้อนเลยมาหาอะไรมากินเว้ย เฮ้ยลูกดอลูกดอไปไหนเนี่ย ยังตาบอดแล้วบ้าเปล่า
พ่อ เดี๋ยวอยู่เฉยก่อน เฮ้อยู่นี่
เฮ้ยลูกดอ
ครับ
นี่เอาตังค์ไหมซื้ออะไรที่มันสดชื่นสดชื่นมากินเลยนะ
โอ้ ทำไมพ่อให้ตังค์ผมเยอะขนาดนี้
ฉันรวยอ่ะ เอาที่ดีที่สุดนะสดชื่นที่สุดนะ
ได้ครับผม ผมไปก่อนนะ เฮ้ย ดอกไม้บานเต็มเลยอ่ะสีเหลืองด้วยสวยจัง เฮ้ย คิดอะไรออกแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไอ้ดอกนี้มันเป็นสีเหลืองแต่ถ้าฉันเอาดอกนี้ไปต้มแล้วก็เติมน้ำตาลนิดหน่อยมันก็จะกลายเป็นน้ำเก็กฮวยยังไงล่ะ ฉันก็จะเอาน้ำให้พ่อกินส่วนเงินที่เหลือก็จะเป็นของฉันแล้วฉันเอาเงินนั้นไปซื้อชุดโกโกวา เฮ้ยเอาดอกนี้ทั้งหมดเลย พ่อเตรียมตัวกินน้ำเก็กฮวยสูตรของลูกสุดที่รักได้เลยนะพ่อนะ เฮ้ยพ่อไม่อยู่พอดีเลยได้เวลาน้ำเก็กฮวยแล้วสิ เดือดแล้ว เติมน้ำตาลให้พ่อสักหน่อยดีกว่า เฮ้ยใส่ไปเยอะเลย ผงชูรสสักนิดละกัน เพิ่มความนัวให้พ่อ รอน้ำตาลละลายเกิน
A few moments later.
ขั้นตอนสุดท้ายก็ดอกไม้ยังไงล่ะ ใส่เข้าไป ใส่ให้หมดใส่ให้หมดนี่
3 hours later.
เดือดแล้ว โอ้ยสีเหลืองเลยอ่ะโอ้ยอย่างสวยเลย หอมด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปพักให้เย็นแล้วก็ใส่แก้วพ่อกินดีกว่า น้ำดอกไม้สีเหลืองเย็นแล้ว เหมือนเก็กฮวยเลยอ่ะ จะเอาน้ำนี้ให้พ่อกินนะแต่ถ้าพ่อชอบแล้วก็เงินเขาหมดก็จะเป็นของเราแล้วเราก็จะเอาเงินไปซื้อชุดโกโกวาไงล่ะ พ่อครับน้ำเก็กฮวยมาแล้วครับ
โอ้ยสีน่ากินมากเลยนะลูก
กินเลยพ่อกินเลย
เหม็นหวานเงี้ยลูก
เยอะเลย อ๋อ น้ำเก็กฮวยในยี่ห้อเนี้ยเขาใช้น้ำผึ้งเดือน9มันก็เลยหวานไงพ่อแล้วก็แพงด้วยนะ กินดิกินดิกินเยอะๆเลยพ่อ
ไอ้
เป็นไงบ้าง
อร่อยสดชื่น มีไหม
เฮ้ยมีครับมี เดี๋ยวผมเอามาให้นะ
มันสดชื่นอย่างเงี้ย ลูกดอได้ยัง เฮ้ยทำไมมันฝืดคอวะ คอแห้งเลยวะ
ผมชูรสสักนิดละกัน
เฮ้ยไม่หายใจไม่ออกเนี่ย หายใจไม่ออก
มาแล้วครับพ่อ นี่เฮ้ยพ่อพ่อเป็นไรอ่ะพ่อพ่อนอนทำไมพ่อพ่อ เฮ้ย ทำไมพ่อเป็นสีเหลืองพ่อ พ่อพ่อเป็นไรพ่อ พ่อ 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 นี่เขาผ่านมาปีกว่าแล้วนอนนิ่งไม่ขยับ เลยอ่ะ โอ้พ่อยังสำลักน้ำสีเหลืองๆไม่หยุดเลยอ่ะ หรือว่ามันจะเป็นน้ำดอกไม้ที่เราต้มน่ะ พ่อผมขอโทษ ผมขอโทษพ่อ พ่อ